สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ปากช่องไฮเวย์จ้าพี่น้อง ปากช่องไฮเวย์อย่างงามเลยนะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ พักรถพักคนจ้าพี่น้อง นี่มาเที่ยใดก็สะออนสะออน มันงามนะ พุ้นนะพี่น้องนะ มีปลาสวยงามพร้อมเด้ นี่ปลาสวยงามอยู่ข้างล่างนี่ นี่ ปลาสวยงาม มีแต่โตงามๆ พุ้น มีเจ้าถิ่นด้วยพุ้นนะ สิงโตโตบักใหญ่พี่น้อง โตบักอย่างใหญ่ ฝนกะรินรินค่อยๆ พี่น้อง ฝนริน อย่างงามเลย มีช้างกี่ตัว กี่เชือกนะคะ เอิ้นเชือกนะ มีช้างสี่เชือกนะคะ นี่เห็นอหย่างนี่พี่น้อง เห็นอยู่สองโตอยู่หม่องนี้ นี่ตรงนี้มีสองโต นี่เป็นป่าอเมซอนไปแล้วพี่น้อง พุ้นน้ำตกทางเทิงพุ้น พี่ใหญ่ก็สิยืนตระหง่านอยู่ตรงนี้ อันนี้พี่ใหญ่พี่น้อง พี่ใหญ่ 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 อันนี้พี่ใหญ่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ